งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและมีพระเมตตาสูงยิ่งต่อการศึกษาของชาติ ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีของการใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย พระราชทานความรู้และพระราชดำริมากมาย จึงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน ดังนั้นในวันครูปีนี้จึงกำหนดคำขวัญว่า เทิดพระเกียรติทั่วหล้า บูชาครูของแผ่นดิน ภูมินทร์ ภูมิพล รัฐบาลชุดปัจจุบัน ภายใต้การนำของพระท่านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารประเทศ และให้ความสำคัญกับการศึกษาของชาติ โดยกระทรวงศึกษาธิการได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุดทุกปี ทั้งนี้เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยกระทรวงศึกษาธิการมีความสำคัญต่อการบริหารราชการแผ่นดิน และสมควรต้องมีผู้บริหารที่มีคุณภาพสูงด้วย รัฐบาลจึงมอบหมายให้พระท่านนายชินวรบุญยเกียรติดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นับตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน นายชินวรบุญยเกียรติ เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2499 ณ อำเภอช้างคลาน จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์การปกครอง มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นนักเรียนดีเด่น นักศึกษาดีเด่น ครูผู้สอนดีเด่น และผู้บริหารโรงเรียนดีเด่น รับรางวัลเหรียญทอง สถาบันพัฒนาผู้บริหาร กระทรวงศึกษาธิการ รับโล่รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยทักษิณ โล่รางวัลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช7สมัย และดำรงตำแหน่งที่สำคัญอีกมากมาย กระทรวงศึกษาธิการได้รับการยอมรับจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งทุกครั้งที่มีการสำรวจความคิดเห็นที่มีต่อการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ และผลงานของกระทรวงในยุคนี้จึงนับว่าโดดเด่นที่สุด เป็นที่พึงพอใจมากที่สุด ภายใต้นโยบายที่เป็นรูปธรรมและประสิทธิภาพการบริหารของพระท่านนายชินวรบุญยเกียรติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบัน จึงกล้าพูดได้ว่ากระทรวงศึกษาธิการยุคนี้เป็นที่พึ่งหวังของประชาชน โดยเป้าหมายสำคัญคือให้คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายสำคัญ 8 ประการ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวางดังนี้ 1. ขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 2. การเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ 3. โรงเรียนดีประจำตำบล 4. การศึกษาใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 5. การสร้างแหล่งเรียนรู้ราคาถูก 6. การยกระดับเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา 7. การสนับสนุนองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ 8. การสร้างขวัญและกำลังใจของครู พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีความมุ่งมั่นส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือ การสร้างพลเมืองยุคใหม่โดยอาศัยการจัดการศึกษายุคใหม่ การมีสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ยุคใหม่ รวมทั้งมีการบริหารจัดการยุคใหม่ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม โดยครูคือกุญแจสำคัญที่จะส่งผลให้การปฏิรูปการศึกษาสำเร็จลงได้ ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้ปี 2554 เป็นปีคุณภาพครู โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพครูทั้งระบบอย่างจริงจังและต่อเนื่อง รวมทั้งการจัดตั้งกองทุนครูของแผ่นดิน ซึ่งปัจจุบันได้เกินกว่า 130 ล้านบาทแล้ว ด้วยความเอาใจใส่และดำเนินนโยบายต่างๆอย่างจริงจัง จึงนำมาซึ่งผลงานที่เป็นคุณูปการมากมาย เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าท่านจะใช้เวลาเพียง1 ปีเท่านั้น แต่กลับสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จได้หลากหลาย ทั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของพระท่านนายชินวรบุญยเกียรติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงเกิดมรรคผลสำคัญคือ 1 ปี 19 โครงการ 19 ความสำเร็จด้านการศึกษาดังนี้ โครงการเรียนฟรี เรียนดี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ โครงการดื่มนมและรับประทานอาหารกลางวันฟรี โครงการเด็กพิการเรียนฟรีจากปฐมวัยจนถึงอุดมศึกษา โครงการจุดเน้นคุณภาพผู้เรียนจุดเปลี่ยนการปฏิรูปการศึกษาไทยโครงการปรับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก โครงการโรงเรียนดีประจำตำบลโครงการโรงเรียนดีประจำอำเภอโรงเรียนสู่ระดับมาตรฐานสากล และการเตรียมความพร้อมด้านภาษาอังกฤษสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 โครงการโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาคจุฬาภรณราชวิทยาลัย 12 แห่ง โครงการพัฒนาคุณภาพครูทั้งระบบ โครงการผลิตครูพันธุ์ใหม่ โครงการสร้างขวัญกำลังใจครู การถวายพระราชสมัญญาพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน การจัดตั้งกองทุนเทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการศึกษา โครงการพัฒนากศน.ตำบลและศูนย์การเรียนรู้ชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการ Student Channel และ Thai Teacher TV ยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การจัดตั้งสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้หรือ QLF และการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 พุทธศักราช 2552 ถึง 2561 ความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ล้วนเป็นผลงานมาจากนโยบายที่ชัดเจนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและความกระตือรือร้นของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยปัจจัยของความสำเร็จได้แก่ความตระหนักและความร่วมมือของทุกฝ่ายนั่นเอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 ประกาศตั้งเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 ตั้งอยู่ที่โรงเรียนขามแก่นนคร ถนนกสิกรทุ่งสร้าง ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายรังสรรค์เถื่อนนาดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ ที่ปรึกษาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดร.ทวีสินสารแสน รองผู้อำนวยการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และดร.สิริชัยวงศ์พุทธ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา บุคลากรในสำนักงานรวม 40 คน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้การจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีหน่วยงานในความรับผิดชอบประกอบด้วย สถานศึกษาจำนวน 84 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดขอนแก่น นักเรียนจำนวน 84,392 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3,466 คน พนักงานราชการจำนวน 169 คน เพื่อให้เกิดความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ จึงจัดให้มีการบริหารในรูปแบบของสหวิทยาเขต รวม 11 สหวิทยาเขต ทุกคนล้วนตระหนักในหน้าที่และรับผิดชอบทุกภารกิจ โดยมุ่งมั่นลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดผลที่สามารถสนองนโยบายสำคัญต่างๆ ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความพยายามยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกด้าน ทั้งการพัฒนาคุณภาพผู้บริหาร คุณภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ได้ตามมาตรฐานของชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี 2558 ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 โดยยึดหลักที่ว่า จุดเน้นคุณภาพผู้เรียน จุดเปลี่ยนการปฏิรูปการศึกษาไทย พวกเราชาวมัธยมศึกษาขอนแก่นทุกคน รู้สึกซาบซึ้ง และขอขอบพระคุณพระท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมามอบนโยบาย และให้กำลังใจแก่พวกเราในวันนี้ พวกเรายินดีน้อมรับนโยบาย และจะนำสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง